น้องๆ คะ นานหรือยังที่ไม่ได้แงนคอดูท้องฟ้า แล้วก็เล่นทายรูปร่างของก้อนเมฆว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้ งั้นมาลองทายกันเล่นๆกันดีกว่า ว่าก้อนเมฆที่เห็นต่อไปนี้ดูเหมือนอะไรได้บ้าง แหม เมฆก้อนเดียวก็เห็นกันไปได้หลายอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าใครจินตนาการเห็นเป็นอะไรก็ตามแต่ใจนะคะ แต่ถ้าถามน้องๆว่าสงสัยกันไหมว่าทำไมก้อนเมฆปุยขาวๆถึงเปลี่ยนรูปร่างไปได้มากมายขนาดนี้ จริงๆแล้วก้อนเมฆคืออะไร เป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย จะเชื่อกันหรือเปล่า ถ้าจะบอกว่าเมฆก้อนใหญ่ๆจะมาจากสิ่งเล็กๆที่กระจายอยู่ทั่วไปในอากาศ นั่นก็คือไอน้ำค่ะ ไอน้ำเกิดจากการระเหยตัวของน้ำบนผิวโลก ยิ่งร้อนมากน้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำมาก อากาศร้อนๆนี่แหละจะเป็นตัวนำพาไอน้ำเล็กๆให้ลอยตัวสูงขึ้น และพอขึ้นไปในระดับที่สูงมากๆ อากาศข้างบนก็จะเย็นลง ไอน้ำเหล่านี้จึงเริ่มจับตัวกัน หรือที่เรียกว่าควบแน่นและกลั่นตัว โดยจับตัวกับฝุ่นละอองเล็กจิ๋วหรือผงเกลือที่อยู่ในอากาศ และก่อตัวกลายเป็นเมฆที่สามารถเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปตามปริมาณของไอน้ำและกระแสลม และที่สำคัญนะคะน้องๆ ด้านบนของก้อนเมฆซึ่งมีอากาศเย็นจัด จะทำให้หยดน้ำบนนั้นกลายเป็นผลึกน้ำแข็งเล็กๆ สีขาวๆ ซึ่งก็เป็นอีกคำตอบหนึ่งที่แถมมาให้น้องๆได้รู้ว่าทำไมเราถึงมองเห็นยอดเมฆเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ มาถึงตอนนี้น้องๆก็ได้รู้กันแล้วว่าจากไอน้ำเล็กๆเติบโตสูงใหญ่กลายเป็นเมฆก้อนโตแปลงร่างเป็นอะไรอะไรสนุกสนุกได้มากมายแล้ว คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าเมฆก้อนโตจะแปลงร่างกลายเป็นเม็ดฝนได้ยังไง เมื่อในก้อนเมฆมีการรวมตัวของหยดน้ำเล็กๆจำนวนมากมายเชื่อหรือเปล่าว่าหยดน้ำในก้อนเมฆกว่าล้านหยดจะรวมตัวกันได้เป็นน้ำฝนหนึ่งหยด โอ้โห แล้วที่ตกลงมาตอนหน้าฝนจนน้ำท่วมเนี่ย แสดงว่าก้อนเมฆบนฟ้าคงอุ้มน้ำฝนเอาไว้จำนวนมหาศาลเลยนะเนี่ย ก็เป็นอันแน่นอนว่าเมื่อหยดน้ำฝนในก้อนเมฆไม่สามารถลอยตัวอยู่ได้ เราก็จะได้เห็นเมฆสีดำทะมึนที่แบกหยดน้ำฝนเอาไว้ ปล่อยหยดน้ำเหล่านั้นร่วงพราวลงมาเป็นสายฝนให้น้ำได้กลับคืนสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติ และรอเวลาที่จะดำเนินวัฏจักรของสายน้ำสู่ก้อนเมฆเช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะ